เรากำลังเดินทางไป Hangzhou นะคะ กับทีมงานสองแฟน
ทีมงานสองแปด
เดี๋ยวไปดูกันตอนถึงเลยว่าเป็นยังไงบ้าง ไป
เราใช้เวลาในการบินทั้งสิ้น สี่ ชั่วโมงนะคะ จากกรุงเทพสู่ Hangzhou
แล้วทุกคน สกปรกมากตอนนี้อยู่ ตอนนี้นะคะเราก็มาดูโกดังนะคะที่ประเทศจีนนะคะ เพื่อนแพรวเป็นไงบ้างคะ
งงค่ะงง
เนี่ยเดี๋ยวออกไปเราทำธุรกิจอะไรมาดูกันนะคะ เนี่ยสามคน Shopee ของใครอยู่ที่ไหนนะคะเลือกเอานะ อันนี้เดี๋ยวจะส่งไปอาหรับ
คุณบีมคะอันนี้อะไรคะ
อ๋อนี่เป็นของที่เราจะส่งไปต่างประเทศนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ตวนโถนะคะ กับเพื่อนชาวจีนหอยซันนะคะ เดี๋ยวรอเขาไปแปลงร่างก่อนนะทุกคน ตอนนี้เขายังไม่สวย กินหัวกัวค่ะ กับทีมงานสมาชิก ติ้งดิง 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 ติ้งดิง
มาถึงก็มาอุดหนุนร้านของญาติเพื่อนก่อนนะคะ ซึ่งคนขายก็จะเป็นหลานของเพื่อนนั่นเองนะคะ หน้าตาน่ารักเชียว
เป็นอีกมุมหนึ่ง ตลาดที่ตวนโถนะคะ เป็นตลาดกลางคืนเปิดทุกวัน เก๋ๆเลย ทุกคนเอ๋ย โอ้ เอ่อนิวโรปิง
โรปิง
อ้าว ชื่อค่ะ เงี้ยม
อืม
เออหือแล้ว อร่อยยัง
แป้งดีมาก
แป้งดีมาก เนื้อ เนื้อเป็นไงคะ สงสัยต้องกินทั้งลูกก่อน <laughs> เป็นไง
เนื้อเค็ม
เนื้อเค็มๆ มีผักเหรอ
ๆต้นหอมไหม
มีต้นหอมกับเนื้อวัว
อืม
ได้ไหม ได้นะ
ส่วนร้านนี้ก็เป็นร้านของพี่ชายเพื่อนนะคะ ขายหลัวซือเฟินนะคะ รสชาติจะดีมากนะคะ ถ้าเทียบกับที่ไทยที่นี่อร่อยกว่าเยอะ
ซื้อเฟินจ้า
เออมันจริงเลย
ไปพลอย
แต่ว่าอย่าเผ็ดเดี๋ยวว่าเสร็จเผ็ดไม่ได้นะเคยกินแล้วเคยกิน
ยับยับก่อนพลอยยับยับ น่ารักมากเลยเหรอ
เดี๋ยวให้ดูใจเย็นๆให้ดู
เอานี่ใส่มาให้หัวดิ ยังไงพลอยเหมือนที่ไทยไหม เป็นไง
กินอยู่ที่ไหนเยอะ
เหมือนไหม
กินได้กว่า
กินได้กว่านะ โอเค
那也有了
有啊
刚刚开的
我们是姐泰国的你ลืมเหรอ ตอนนี้และตอนนี้เราอยู่กันที่
ที่ไหนวะ
ที่ไหนกูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ค่ะ ก็ยังไม่รู้
เจ้าถิ่นก็ยังยังไม่รู้ค่ะวันนี้เป็นคนที่มาแบบมั่วๆกันค่ะไม่ใช่คนพื้นถิ่นสักคนหนึ่ง เดี๋ยวก็ไปดูค่ะไม่รู้ว่าจะไปออกที่ไหนอะไรยังไงนะคะ คนความงง ความงง ปินหวางซื่อฉางนี่ไงนี่มีจริงๆด้วยปินหวางซื่อฉางค่ะตรงนี้คือปินหวางซื่อฉาง ปินหวางซื่อฉาง
ไม่ไม่ไม่ผมไปดูรถมีไหม
อ๋อพลอยจะซื้อรถนะคะวันนี้อืมฉ่ำๆไปเลยพลอยคันไหนก็เลือกเอา อาจุมม่ามาซื้อรถนะคะมาซื้อถึง
เออส่งไหม ไม่นะ ไม่หรอ
ลดราคาเอ้ยใช่เออโซ
อ่ะใช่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  ใช่ใช่ อ๋อนั่นน่ะ
ตลาดรถมือสองทุกคน
เขาดูจากโลป่ะ
ตลาดปินหวาง โดยไกด์หยง ไกด์หยง ไปทุกคนว้าว้า
怎么卖呀？这个怎么卖呀，老板？十八一份，十八一份。
ฉีกเลย
ไปเดินดูของหน่อยไหม
ว้าว
อันนี้ทุกคนมีไว้แล้วเสร็จแล้ว
ว้าว
ว้าวยืดเลยครับยืด
กินยังไงอะเอาอย่างนี้แล้วกัน
看没看不见。怎么样？怎么样？
还好
ได้อยู่ไหม แบบนี้
เงี้ยม ไปค่ะ กำลังปีนเขานะคะชื่อว่าจี้หมีเก๋อนะคะ ไปค่ะทุกคน เป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะทุกคน เดินกัน เดินกันค่ะ ทุกคนถึงแล้วค่ะที่ไหนคะที่ไหนคะ
鸡鸣阁，
หมุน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 หมุ
鸡鸣阁，
น
ทำแบบนี้เหรอบีม
อะ ไอ อ่า
นี่ข้างบน ไม่ดีไหมอ่ะเราเธอลง
นามสกุลของเราค่ะนี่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  ว้าว
然后你们调料的要吗？
呃，除了辣椒，其他都要。
啊。
所有的都放点。
好的。
香菜也都放点。
啊。
闭嘴。
เบิง เอาไป วับ บรรยาย
ร้อน
ร้อนหรืออร่อยใช่ไหมวะ你好，你叫什么？你叫什么？你叫什么？
要买木茶。
ไปแล้วหนึ่ง มาแล้ว双胞胎。
双胞胎。
你好。他也是双胞胎呀。
对，双胞胎，而且是双胞胎。对，
双胞胎呀。
小心。
好，你好。你好。น่ารักมา
น่ารักจัง
อืม
牛肉，我想吃点牛肉。吃牛肉。然后อะไรอ่ะอะไร
อันนี้ไก่ไหม
ใช่ไก่ใช่
ที่เป็นกรึบๆใช่ไหม
ใช่ใช่就是那个不是那是什么东西？
哎呀，这我也没
ลาดเจียวทำเองนะจ๊ะอันนู้น
脆一点的。
嗯，อันนี้คืออันนี้เผ็ดหวานนั้นแต่ว่า
บอกเอาอันนี้เอาโอก่อนเอาโอก่อน
เอาหนึ่ง
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ดังทีอ่ะ โอเค เอาชิมค่ะ อีกทีค่ะ อันนี้เป็นลาดเจียวทำเองใบ แง้มเป็นไงคะ เผ็ดมาก
เส้นกันไม่ใช่แบบว่าที่แบบอยู่ในตาเปา
ว้าว
ก็คือกินแล้วหอม
กินแล้วหอมนะคะ กินแล้วโดนหอมนะคะ
你们打包吧？啊，对，打包。你ถ่ายวิดีโอไหมมึง
ทายู
等一下吧，好了吗？来，我们这边有ที่นี่ไหมไม่ต้องที่นี่กินที่นี่
ได้
มากินที่นี่ไหม
ได้แง้มหน่องกินอะไรคะ
ข้าวเหนียวเกา
อร่อยมาก ไปยง แง้ม
好吃。牛筋，
你不吃你吃的
你吃一口溜溜溜，我们拍视频。
ไป แง้ม
吃个米饭。
แง้ม